สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัยมองหาตราสัญลักษณ์ Q
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะ จะพาพี่ปุ๊กและคุณผู้ชมค่ะไปดูไอเดียนะของน้องๆนักเรียนที่จังหวัดตรังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขานำมะม่วงเบาที่ปลูกในโรงเรียนเนี่ยมาแปรรูปค่ะมาทำเป็นขนมทาร์ตไข่มะม่วงเบา
ค่ะ
แล้วเปิดขายทางออนไลน์นะคะ สร้างรายได้อย่างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาทำยังไงบ้างติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ เกษตรมีดีสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมไอเดียของน้องๆนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 6 วัดตันตยาภิรมย์จังหวัดตรัง ที่ผุดไอเดียนำมะม่วงเบามาทำทาร์ตไข่มะม่วงเบา ขายผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เพื่อดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนทั้งหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรเพิ่มเติม โดยเฉพาะสายศิลป์อาชีพสร้างสรรค์สาขาอาหาร โดยทางครูผู้สอนทำอาหารและแปรรูปอาหาร และนักเรียนจึงได้ช่วยกันคิดค้นรังสรรค์เมนูที่แปลกใหม่ขึ้นมา โดยการนำมะม่วงเบาซึ่งเป็นผลไม้ประจำถิ่นภาคใต้ ที่กำลังออกผลผลิตจำนวนมากในขณะนี้ มาแปรรูปทำเป็นขนมทาร์ตไข่มะม่วงเบา รสชาตินุ่ม หอมหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย กลมกล่อมสุดอร่อยลงตัว และได้รับผลตอบรับดีเกินคาดเลยล่ะค่ะ
อ๋อเมนูใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นทาร์ตไข่มะม่วงเบาค่ะ ซึ่งจะทำง่ายมากเลยค่ะ ก็ มีส่วนผสมก็จะเป็นวิปปิ้งครีม น้ำตาล เกลือ วานิลา แล้วก็ตัวหลักที่ขาดไม่ได้เลยคือมะม่วงเบาค่ะค่ะ แล้วก็วัตถุดิบก็เช่นมะม่วงก็เอาจากหลังโรงเรียนในโรงเรียนของเราค่ะ ส่วนน้ำผึ้งที่เอามาตกแต่งจานหรือว่าอะไรนะคะ ก็เอามาจาก พ่อแม่ของเพื่อนค่ะ ก็จะเอามาทำค่ะ ได้เรียนรู้แบบว่าเหมือนกับว่าฤดูนี้เป็นฤดู มะม่วงก็สามารถเอามะม่วงมาทำเป็นอาหารเมนูใหม่ขึ้นมาได้อีก เช่นเหมือนกับว่าดูนี้เป็นดูมะยงชิดเยอะอาจจะทำเค้กมะยงชิดก็ได้ค่ะ ทั้งหมดก็ห้องพวกหนูห้องศิลปอาชีพสร้างสรรค์สาขาอาหารก็จะมี9คนค่ะ ก็ช่วยกันทำทั้ง9คนเลยค่ะ แบ่งหน้าที่กันทำค่ะ
สำหรับทาร์ตไข่มะม่วงเบาจะขายในราคาชิ้นละ 10 บาท จะทำตามออเดอร์ลูกค้า ซึ่งจะขายผ่านทางออนไลน์ ทางสื่อโซเชียล เพจของโรงเรียน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 6 วัดตันตยาภิรมย์คอยสนับสนุนออกค่าใช้จ่ายให้ เมื่อไปออกบูธตามงานต่างๆ และครูที่ปรึกษาที่ช่วยสอนช่วยแนะนำให้น้องๆ ได้ทำเมนูดีๆ เช่นนี้ขึ้นมา และยังมีผู้ปกครองที่คอยสนับสนุนอีกแรงหนึ่งด้วย ซึ่งก็ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารที่หลากหลาย เกิดความคิดสร้างสรรค์ สร้างรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพได้ในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เห็นภาพแล้วเปรี้ยวปากอยากชิมขึ้นมาทันที
น้ำย่อยนี่มาแล้วค่ะ
นึกถึงมะม่วงเบาต้องมีความเปรี้ยวแล้วเป็นมะม่วงเฉพาะของภาคใต้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เวลาพูดถึงภาคใต้นึกถึงยางค่ะ
อา
เดี๋ยวในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของมาตรฐานการผลิตที่ดีสำหรับการผลิตยางเครปกันบ้าง ช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ